สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนา สิมาห่อปอเปียะต่อเด้อค่ะพี่น้องเว้าอีสานดีกว่า ข้อยมักเว้าอีสาน วิธีฉีกอันนี้นะจ้ะฉีกแล้วก่อนเราสิห่อเสร็จนะคะเราหาภาชนะมาใส่แล้วก็ผ้าปิดไว้เด้อค่ะ มันสิบ่ได้เหี่ยว ผ้านี่ก็ซักสะอาดมาแล้วค่ะ มันสิบ่ได้แห้งได้เหี่ยวเลย ถ้ามันแห้งมันสิห่อยากเลยจ้ะ มื้อนั้นห่อบ่แล้วเฮ็ดงานมาเมื่อย มาห่อไว้กินใหม่ค่ะ ค่อยๆฉีกนะคะ มันแห้งเนี่ยค่ะวิธีดึง <coughs> สบายสบายบ้านนาค่ะ จะมาเน้น ห่อปอเปี๊ยะ ไส้เราก็จะมีเนี่ยค่ะ เราทำไม่เสร็จวันนั้นเราก็พักไว้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะวุ้นเส้นแล้วก็ วุ้นเส้นแล้วก็ แครอท แล้วก็กะหล่ำค่ะ แล้วก็ ปรุงรสก็บ่ต้องเค็มนะคะ ถ้าเค็มเจ้าสิบ่แซ่บเวลาเจ้าสิไปจิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่เราน่ะค่ะพี่น้องน้ำจิ้มหวาน อันนี้ก็เอิ้นซอสซอส สถานที่กัดอยู่สวีเดนค่ะ วันนี้วันเสาร์ นางอยู่บ้าน น้องหนูก็ตื่นค่ะพี่น้อง ก็แจ้งดีอยู่เด้อล่ะ เปิดไฟขึ้นแน่ นางก็สิเป็นแม่บ้านอยู่นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้แฟนกินแหน่ อยากอะไรก็เฮ็ดกินค่ะ มาเบิ่งการเป็นอยู่ของ ชาวต่างแดนนะคะ พวกเราอยู่ต่างแดนทำกิน ร้านไทยก็แพง ซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาก็มาดัดแปลงซื้อผักฝรั่งมาเฮ็ดกินนี่ล่ะค่ะ ช่องนี้สิเน้นเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง อ่าหลังจากนั้นเราก็ตีไข่ไว้ค่ะเอาไข่ไว้แต่แปะ อันนี้เราก็ใส่พอหน่อยหนึ่งค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เอามือแตะไว้จั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องเอามือแตะนี่ไว้ก็พับแล้วก็หมุน เราก็ใส่มือซะส่วนมากค่ะเน้น ตอนนี้เวลาก็ สามโมงครึ่งเราสิมาเบิ่งกันเลยว่าข้อยสิเฮ็ดจักนาทีเนี่ยอยู่นี่ มื้อนั้นข้อยเฮ็ดไปแล้วสิบกว่าชิ้น ทอดกินเบิดแล้ว ทั้งหมดห่อนี่สี่สิบแผ่น มื้อนั้นเฮ็ดแกงมัสมั่นก็บ่ได้แล้วดีดอกพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ลงให้เบิ่งก็เลยลงไปใน YouTube เอ้ย Facebook ซื่อๆมื้อรุ่นสิมาเฮ็ดให้ใหม่ดีๆ กับข้าวข้อยเป็นหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้องข้อยเคยเปิดร้านอาหารมาจ้ะ เบิ่งเวลาข้อยหั่นว่าค่ะข้อยเปิดร้านอาหารปีสองพันสี่ สองพันห้านี่แหละจ้ะแต่ข้อยมาขายตอนปีสองพัน สองพันสิบสามข้อยเมื่อย เมื่อยหลายหลายอย่างกระดงกระดาษแหน่กระดาษบ้านนี้มันหลายค่ะกฎเขามันหลายค่ะ ขนาดเท่าๆกันเลยนะคะ จะเรียงให้ดูค่ะ แล้วก็จะบอกวิธีเก็บด้วยค่ะ เว้าไปนำเฮ็ดไปนำมาเริ่มต้นข้อยเปิดร้านอาหารผู้หญิงคนนี้มาอยู่นี่ แฟนคนแรกข้อยตายข้อยเลยได้มีเงินมาเปิดร้านอาหารข้อยว่าเฮ็ดธุรกิจเจ้าของมันสิได้มีเงินกินเงินอยากเงินใช้ ตอนนี้ข้อยก็เลยไปเรียนนวดมาก็เลยแค่ นวด มักในการนวดช่วยคนค่ะ สิลายตาแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ข้อยเฮ็ดไวไว ค่อนข้างสิไวค่ะ ลามือมาโดนแล้วล่ะ เปิดร้านอาหารมาขายเอาปีสองพันสิบสามค่ะพี่น้องเข้าเรื่องอีก เทิงโดนปล้นโดนจี้ มาจี้ข้อยเลยค่ะอยู่ข้อยอยู่แคชเชียร์มื้อนั้นมีกุ๊กผู้ชายแล้วก็มีลูกชายหล้ามื้อนั้นลูกชายคนโตก็ลูกบ่สบายที่โดนปล้นนะคะเล่าให้ฟัง เล่าเรื่องราวของข้อย เปิดตัวนะคะ ทำห่อป่อเปี๊ยะให้แฟนกิน เขาเอามีดเขามาจี้ข้อยเลยค่ะ ใส่อีโม่งบ้านเราใส่อีโม่งบ้านนี้เขาเอิ้นว่าใส่โบรนับบ่ข้อยก็เลย โอ้ว่ะ สุดยอดเลยข้อยเห็นแต่ในหนังเนาะตึ้ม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 มากระทืบพื้นมาแหมจ้ะพี่น้องกระทืบพื้นมาแรงแรงเปิดประตูเข้ามาข้อยอยู่แคชเชียร์มันเป็นอั่น มันเป็นคือขายอั่นฮอตดอกขายแฮมเบอร์เกอร์อะค่ะข้อยไปก่อ ก่อเขาเอิ้นว่าบิ๊กเบิกเบิกบุกเบิกต่อเติมให้เป็นร้านอาหารไทย เทกอะเวย์แล้วก็สั่งสั่งไปบ้านได้ค่ะ สั่งไปกินบ้าน กับข้าวมีหลายอย่างผัดทงผัดไทย เครื่องแกงแดง แกงเดิง แกงพะแนง แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น เฮ็ดได้เบิดล่ะจ้ะ ปอเปี๊ยะนี่ก็เป็นปอเปี๊ยะไก่ ปอเปี๊ยะสด เฮ็ดได้หลายอย่างเด้อจ้ะนี่ เราก็เอาไก่มาสับ ไก่เนื้อไก่มาสับใส่ พนักงานก็สี่ห้าคนพู้นล่ะค่ะ อาหารเที่ยงก็ขาย ได้เงินดีอยู่จ้าช่วงนั้น เงินเติบ ปีนั้นคนก็บ่ทันได้มีหลายแหมจ้ะ ปีสองพันห้า สองพันหก มาขายปีสองพันสิบสาม ขายแล้วก็จ่ายภาษีพร้อมพู้นเด้อ ข้อยบ่ให้จ่งไว้ท่ามาเขามานำเก็บไล่ขี้ทีหลังเดะ บ้านนี้จ่ายภาษีเด้อจ้ะ บ้านนี้จ่ายภาษีหลาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่อำเภอนั้นนั้น ข้อยเฮ็ดงานเสียภาษีมาค่ะ เปลี่ยนซื้อรถด้วยตัวเอง ไปสั่งกับข้าวกับน้ำ มื้อใดกับข้าวบ่มีก็พากัน บ่พอน่ะค่ะ กับข้าวที่ขาดก็แล่นไปเอาได้ค่ะ สู้ซนมาคักเดะค่ะ มาอยู่บ้านนี้ลำบาก ทุกคนสิคิดว่าสบาย ข้อยเลยเมื่อย ข้อยเลยขาย จักโดนปล้นจักโดนหยัง ก็ได้เงินเก็บไปแหน่จักหน่อยแล้วค่ะ บริษัทก็ได้กำไรอยู่ พนักงานก็จน จนมัน มันรอบแหมจ้ะ ร้านน่ะคล้ายคล้ายว่าเงินมันสามารถใช้จ่ายในร้านรอบครบวงจรเนาะค่ะ อันนี้กรอบกรอบเด้อค่ะพี่น้องนี่ เอาไว้เฮ็ดจั่งซี้ก็กรอบได้คือกัน ทอดขึ้นมาเรากินได้เลยกรอบ สินับให้เบิ่งเด้อค่ะ แป๊บเดียวก็สิแล้วแล้วเดะนี่ บ่กี่ชิ้นค่ะ ห่อปั๊บ พับปั๊บ พับม้วนเข้าในนี้เลยจ้ะ ดึงจากให้มันแน่นดึงค่ะพี่น้อง แม่บ้านสวีเดนนะคะ ข้อยชื่อสาคร พัวพรหมเด้อจ้ะ เป็นภาษาอังกฤษ เฟซบุ๊กข้อย บางครั้งข้อยบ่ลงใน อั่น YouTube ข้อยก็ลง Facebook ไปเล่นเล่นหัวหัวข้อยไป ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดเก่งดอกค่ะ ข้อยตัดต่อบ่ทันได้เป็น ข้อยศึกษาอยู่ ลูกก็ได้แต่ภาษาอังกฤษ ได้ภาษาสวีเดน ลูกก็บ่ได้ภาษาไทย แม่เปิดช่องเป็นภาษาไทย เอ้า สิแล้วแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวเอง จักนาทีคะนั่น แปดนาทีกว่า เห็นบ่ข้อยเฮ็ดไวบ่ ห่อหนึ่งนี่ข้อยบ่พอยี่สิบนาทีค่ะข้อยแล้ว สิบห้านาทีเนี่ย ไส้ก็บ่เบิดค่ะนี่ เอ้า อุ้มใส่ซะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้แน่นๆนะคะเนี่ย พับมาอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ให้มีมุม ก็ดึงนะคะ ดึง ดึง เอามือวางไว้ดึง ค่ะ ไข่ลูกหนึ่งก็บ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เสร็จละ เดี๋ยวสิบอกว่าเก็บเข้าตู้เย็นไว้จั่งใดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยงามบ่ แป๊บเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ซาวกว่าชิ้นค่ะพี่น้อง แล้วแล้วเดี๋ยวไปเอาถุงค่ะ ถุงอยู่ในนี่มาใส่ตู้เย็นไว้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปทำปอเปี๊ยะ ถนอมอาหารไว้กินได้ค่ะ เอาถุงมาเขาก็วางไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง วางไว้จั่งซี้ ก็สิทอดกินมื้อละ ห้าหกชิ้น เจ็ดชิ้น สิบชิ้นก็ได้ค่ะ อันนี้เราทอด เอาไว้ทอดอันนึง เก็บไว้อันนึงนะคะเด้อ เนี่ยค่ะ สวยงาม คลิปหน้าค่อย ค่อยทอด มื้อนี้สิเฮ็ดผัดไทยค่ะ น้ำผัดไทยข้อยก็เฮ็ดเป็นนะคะ น้ำผัดไทยเฮ็ดเอง เฮ็ดน้ำผัดไทยข้อยก็สิตี มีซีอิ๊ว ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำอะค่ะ นำ สำคัญคือ น้ำมะขามเปียก คั้น แล้วก็ต้ม แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ให้มันออกไปโซนหวานนิดนึง หวานๆอมเปรี้ยว ใส่ปรุงรสกับผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊ว แล้วก็ซีอิ๊วหวาน ซอสซอสค่ะ sweet sweet soya บ้านนี้ก็เอิ้น ซีอิ๊วออก ซีอิ๊วดำแบบรสหวานนะจ๊ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มาเคี่ยว เคี่ยว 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 น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลปี๊บสีหอม โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ เอาเข้าตู้เย็น อันนี้ก็ไม่หมด อันนี้ก็ เอา ไว้ทอดก็ได้ ทิ้งก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถึงมาเฮ็ดคลิปผัดไทยให้กินน้ำซอสผัดไทยนะคะเนาะ